ไป
เดี๋ยวมันส่อง อู้เดี๋ยวส่องอยู่เลย สวัสดีพี่น้องพบกับช่องสาวปีใหม่บ้านนาสายฮานะพี่น้องเนาะสาวปีใหม่กับบ้านหอดทะเลแหละพี่น้อง
นี่ก็ได้แล้วพี่
ใหญ่แห้งพี่น้องกวางใหญ่แห้งพี่น้อง แล้วก็สิมาอัปเดตอีกที่หนึ่งเนาะพี่น้องเนาะก็สิประมาณเวลาพี่น้องทุ่มสองทุ่มเวลาแล้วสิมาอัปเดตให้พี่น้องเบิ่งกะมาหอดแล้วพี่น้องแต่ปีใหม่กะมาหอดเรียบร้อยแล้วพี่น้องเนาะ แล้วก็มาเบิ่งบรรยากาศพี่น้อง บรรยากาศน้ำทะเลกันพี่น้อง โอเคนะพี่น้องสวยงามมาพี่น้องแล้วอัน มาสาวปีใหม่ก็มาเล่น น้ำน้ำทะเลนะพี่น้องเนาะจังหวัดสระบุรีโอ้ยแม่จังหวัด จังหวัดอันระยองนะพี่น้องเนาะหาดเสียงจันทน์เนาะพี่น้องเพิ่นว่า กะ ได้อยู่พี่น้องบรรยากาศดีดีพี่น้อง เพิ่นกำลัง สามคนเพิ่นกำลังถ่ายรูปนะพี่น้องเนาะ บ่ <laughs> บ่ได้พี่ดูพี่น้องผู้บ่าวพี่ละคนรอๆพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวสาวปีใหม่ก็สิ ถ่ายวิดีโออันนี้ให้เบิ่งพี่น้อง ก็ได้
อะไรมาถ่ายเบิ้งให้ถ่ายเบิ้งพี่น้อง
<laughs> ไปพี่น้องเดี๋ยวไปปีใหม่สิถ่ายให้เบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ
เดี๋ยวเอ้ยชิบหายแล้วทำไงวะ
อะไร
เปียก
เปียกแล้วแหละดิ พี่น้องสาวปีใหม่ก็สิทั่วลงเนาะพี่น้องเนาะทั้งลงมันก็ลงอันนี้เนาะจับดี
ลงได้พี่ลงได้
เออจับดีๆนะ
แต่ว่าเวลาขึ้นพี่ใหม่พาอ้อมไปด้วย
เออได้บ้าแล้วไป พี่น้องนี่บรรยากาศทะเลเนาะพี่น้องเนาะ
อะไรทำไม
จะไม่หน่อยนิดนิดเดียว พี่น้องได้ตาตากล้องไหมพี่น้องนี่ครับพี่ใหม่ มาแล้วเดี๋ยวมาดิ เดี๋ยวมาดิ กระเป๋าเดียว มาพี่น้องครับเอาถ่ายไว้นี่ บรรยากาศทะเลนะพี่น้องเนาะทะเลกับสาวปีใหม่กับมาทะเลนะพี่น้องเนาะนี่บรรยากาศ อัน ดีใจแห้งพี่น้องเอ้ยเพิ่นพามากอะรออัน ตั้งประมาณ เจ้าหาปีนะพี่น้องเนาะกำลังเคยเห็นทะเลพี่น้อง ก็ดีใจแห้งพี่น้อง มาสอบเลย ก็ดีใจอีหลีพี่น้องที่ได้มาทะเลทะเลเปียกว่าได้ เอามาเอาเจอ ไปพี่น้องเดี๋ยวเจอพี่มาพาไป น้ำแล้วพี่น้องเพิ่นกำลังมาพี่น้อง ก่อนนั้นเพิ่นกำลังมาพี่น้อง ในเขากล้องทุกคนนะพี่น้อง ให้คนออกไปถือให้นะพี่น้อง ถ่ายยูทูบ มึงเนาะพี่น้องกำลัง เอาหอยเดี๋ยวโดนนั่นแหละพี่น้องก็กินเหล้ากินเบียร์แน่พี่น้องเอ้ยสางสาแน่พี่น้อง บรรยากาศแรงๆนะพี่น้องเนาะตอนนี้ก็อ่ามองแรงเครื่องพี่น้องหามองแรงสามสิบห้าพี่น้อง บรรยากาศน้ำพี่น้อง เปียกไปแล้วพี่น้อง โอ้ยมาแล้วข้างคุณกับพวกอายพวกเอื้อยเนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวมาน้ำกันพี่น้อง มาได้เนี่ยเว้ย ข้าวเดียวข้าวเดียว
อะไร
มันมันก็มาแล้วพี่น้องเนาะนี่ก็เอื่อยเอื่อยเนาะเอื่อยเอ้าเอื่อย
เมื่อกี้ทำไมไม่ถ่ายอ่ะ
เอื่อยก็มาเนาะพี่น้องเพิ่นก็มาถ่ายเพิ่นก็ถ่ายรูปเนาะพี่น้อง ได้เลยล่ะ เท่าไหร่
พอยัง
ได้เท่าไหร่
สองนาที
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวอ่าก็เพิ่นนอนเลยเนาะพี่น้องน้องเพิ่นก็ถ่ายให้เดี๋ยวสาวปีใหม่ก็สิ ไปเดี๋ยวไป
แป๊บนึงดิ
น้องปีใหม่ก็สิพา พาเพิ่นขึ้นเนาะพี่น้องเดี๋ยวสิพามาเฮ็ดใหม่พี่น้องเดี๋ยวไปถ่ายใหม่ตอนประมาณสองทุ่มเนาะพี่น้องเนาะเอ้ย
เฮ้ย
เปียกกันเหรอ เปียกแล้วนะเหรอ เปียกหมดเลยปะ จิมเมอร์
เฮ้ยเขียนผิด
จิมเมอร์แล้วจิมเมอร์อะไร พี่น้องเพิ่นก็ไปถ่ายรูปเนาะพี่น้องบรรยากาศอู้สุดยอดเลยพี่น้องหาโมงแรงเนาะพี่น้องเนาะสิหกโมงละ แล้วปีใหม่ก็สิ อยากน้ำแน่ พี่น้องเพิ่นก็ถ่ายให้จับกล้องให้พี่น้องบรรยากาศทะเลพี่น้องอู้สวยงามพี่น้องเอ้ยสาวปีใหม่บ่เคยเห็นเนาะเถื่อพี่น้อง เปียกบ่ล่ะกระเป๋าเขาเปียกไปจัก อันก็ เอา แล้วส่งให้อันนี้ทำไมวะทำไมไม่ส่งมาให้พี่
พี่อะไรมาดิ
เฟซดิ
มันแตก
มันไม่ดี รูปไม่ได้เหรอ add ไลน์ก่อน เอ้ย
อย่าบังเงา
เอ้ยถ่ายรูปถ่ายรูป ถ่ายรูปภาษาโอ้ยสุดยอดเลยมาเร็วๆจะพาขึ้นแล้วนี่ โอ้ย มาเร็วมาเร็ว เสียงหัวเสียงหัวเราะมากเลย พี่น้องกระสิ พี่น้องพี่น้องเนาะบรรยากาศพี่น้องบรรยากาศ สวยสวยงามงามพี่น้องเอ้ยไปตกปลาพี่น้องเดี๋ยวมันสิตกมือไข่กินพี่น้องเดี๋ยวกระสิทาเบิ่งประมาณ มันเท่าไหร่วะสามทุ่มสองทุ่มนะพี่น้องเนาะเอาพี่ใหม่กระสิเล่นน้ำเอาสิให้น้องไปจับกล้องให้เนาะพี่น้อง เดี๋ยว ให้เบิ่งบรรยากาศก่อนพี่น้อง งามบ่พี่น้องบรรยากาศ นี่พี่น้องสามบรรยากาศนะพี่น้องเนาะ
ไป
มาพี่น้องเดี๋ยวเพิ่นก็สิพาเมื่อเนาะพี่น้องมาเจ้า แล้วสาปีใหม่สิพาน้องเพิ่นขึ้นทางพุ้นพี่น้องเพิ่นขึ้นทางนี้ว่าไดเพิ่นอันนั้น ใส่ละเกือบ เดี๋ยวใส่เกือบกัน
รองเท้าแล้วอยู่ไหน
นี่ ไปล้างตีนปะ ล้างเท้า
ไปที่ข้างบนนี่
บ่ล้างตีนบ่
ล้างก็เปื้อนอยู่ดี
พี่น้อง นี่ดิคือนั่งนี่บ่ได้บ่
บอ
<laughs> นี่พี่น้องนี่บรรยากาศเนาะ อืม แล้วไปถามผู้บ่าวก็พี่น้อง
บอ
<laughs> ไอ้ที่พ่อ นี่ผู้บ่าวนะพี่น้องเนาะนี่ผู้บ่าวแต่ปีใหม่เนาะพี่น้องเนาะนี่
เออไม่เป็นไร
อันนี้ก็มีเหล้ามีเบียร์ด้วยพี่น้องบรรยากาศเนาะพี่น้องเนาะ ไป
เดี๋ยว
ขึ้นได้บ่
อยู่นี่ก่อนขอกินน้ำก่อน
อ่ะ
ฝากติดตามด้วยนะฮะ
ลงยูทงยูทูบบ้างปวดแล้วปวดหัว
ฝากติดตาม TikTok ด้วยนะ
ฝากติดตามเจ้าตัวนะครับอนุชา
ตามลิงก์นะ
ตามลิงก์ไม่มีลิงก์ค่ะเดี๋ยวจะฝาก
ถ่ายถ่ายคนละร้อยรูปอ่ะ
คนละร้อยรูปหรือ
คนไหนอยากมีรายได้เสริมมาดูใต้คอมเมนต์นะครับ
เอาเอาไลน์พี่โดยตรงเลยไหม
ใครใครอยากได้ก็ตามคอมเมนต์นะพี่
เอ๊ะเล่นไลน์ไหม
เบน
มามามา
ถ้าส่งเพลงก็ได้นี่
เป๊ะมันรูปมันแตก
มันแตก
เออส่งไลน์ก็ได้
อืม
ส่งไลน์ชัดกว่า
ตามลิงก์นะฮะ
ตามลิงก์เลยตามลิงก์ข้างล่างพี่ <laughs> ไม่มี
เดี๋ยวจะขึ้นโชว์ให้ดู
เอาจับมัน จับมันไงเข้าเดียว วิ่งเฮ้ยดิ คลิปนี้มันมีอย่างไรพี่น้องก็ฝากติดตามสาวปีใหม่เนี่ยพี่น้องมันมีอย่างไรนะพี่น้องเนาะฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe คลิปนี้มันมีอย่างไรพี่น้องฝากแน่บ๊ายบายกดแน่ เอ